สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham family ครับวันนี้ นะครับมาทำงานที่โรงเรียนนะครับเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเทอมนะครับ ก็เลยแวะมาให้อาหารปลานะครับในบ่อ ของโรงเรียน นะครับมาดูนะครับพัฒนาการของปลาของผมนั้น โตหรือมีขนาดเพิ่มจำนวนขึ้นมากน้อยเพียงใด นะครับน้ำก็ลดลงเยอะนะครับมันเข้าสู่หน้าแล้งและหน้าหนาวเนาะ น้ำลงเยอะแล้วเราไปดูครับปลาปลาจะมีเยอะเหมือนเดิมไหมหรือตัวโตตัวเล็กขนาดไหนครับได้ยินเสียงเราไม่ได้เลยครับ ได้ยินเสียงผมนี่มาแล้วครับนะฮะ โอ้นี่ยังไม่ได้หว่านอาหารนะครับนี่ ปลาเยอะมากชุมมากเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมให้อาหารก่อน นี่ครับ นี่ครับปลาผมโอ้โห เยอะมากๆครับ นี่ครับโอ้โหดูปลาครับ ปลาในบ่อโรงเรียนผมครับผม นี่ครับส่วนหนึ่งก็ปล่อยลงไปนะครับอีกส่วนหนึ่งเป็นปลาเก่านะครับ ที่หลงเหลือ โอ้เยอะมากๆเลยครับเพื่อนๆ มีปลานิลปลาตะเพียนที่เยอะๆนี่คือปลาตะเพียนนะครับ ดูครับ แทบจะกระโดดขึ้นมาข้างบนเลยครับนี่ นะครับดูใกล้ๆนะครับ แทบจะกระโดดขึ้นมากินตรงขาผมเลย นี่ครับ ปลาตะเพียน เยอะมากๆผมเอามาปล่อยแค่ กี่ตัวสองสองร้อยตัว แต่นี้มันมีปลาธรรมชาติที่มันออกลูกนะครับ ออกลูกออกหลานเยอะแยะเลย โอ้โหดู เราก็ได้จับเป็นอาหารนะครับเสริมอาหารกลางวัน ให้เด็ก เยอะมากๆเลยครับเพื่อนๆ ถ้าไม่บอกว่าอยู่โรงเรียนคงจะคิดว่าอยู่ในวัดแล้วครับเนี่ย ดูครับดูครับ ดูเขาชนกันครับ ปลาจีนยังไม่เข้ามาครับวันนี้ มีปลานิลปลาตะเพียน ดูแล้วมีความสุขนะครับ ได้ประโยชน์จากปลาด้วยครับ โอ้โหดูครับ เยอะมากๆ แทบจะขึ้นมาบนดินแล้วครับดูสิ เพราะว่าอาหารนั้นมันกระเด็นออกมาข้างนอกนะ กินยังไงไม่ ให้อาหารเท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับมันเยอะ นี่ครับมาครับเป็นฝูงนะครับ ตัวไหนเร็วตัวนั้นได้กินเยอะ เดี๋ยวต้องซื้อหัวอาหาร อาหารปลาที่เม็ดใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้เม็ดเล็กมันยังไม่หมดก็เลยใช้ไปก่อน ดูครับดูครับดูครับเพื่อนๆครับ ดูครับ เยอะขนาดไหนครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับ ดูครับ มันมาชนกันนะครับ ดูครับ มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก ดูแล้วเพลินเลยครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ปลาหลายครับครับ หลายพันตัวอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูไกลๆนี่ไกลๆดูดอกดูมันมากินไกลๆแทบจะขึ้นมาบนโคกนะครับอาหารมันมาอยู่ริมฝั่งเนาะเดี๋ยวผมจะเอามาใกล้ๆผมนะครับ มาใกล้ๆผมนี่ครับให้ดูชัดๆเลยนะครับ เออพอดีปิ่งไอ้นะขี่ผมปันยังให้มันใหญ่กว่านี้ก็นึ่งนะเอาไปเปลี่ยนทำปลาส้มทำอะไรนี่เห็นมาอยู่ใกล้ๆผมเนี่ยสุดยอดครับ แต่ปลาในที่ผมเอาลงมาปล่อยไม่เห็นเลยครับไม่รู้ไปไหนปลาในก็มีผมเอาลงมาอยู่อ๋อดูกระโดดไม่ได้กลัวคนเลยครับ แทบจะกระโดดขึ้นมากินอยู่ขาผมสุดยอดเลยครับแทบจะกระโดดขึ้นมากินบนข้างบนบกเลย <laughs> เดี๋ยวเอาวางวางนี้เปลี่ยนมาตรงนี้นะหวานไปเท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับ แบบนี้ ให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ กินเก่งมากเลยเอาเอาตรงกลางเอานี่หลายร้อยตัวหลายพันตัวครับเดี๋ยวเอาใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งครับนี่เอาให้มันมาใกล้ๆนี่ครับเราจะอยู่บนบกเลยครับดูขอบดินดูขอบดินกับปลาเนี่ยโอ้โห เนื้ออร่อยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ให้อาหารแบบ แบบเน้นอาหารเลย ให้มันอยู่ตามธรรมชาติด้วย แล้วก็นานๆจะมาให้ทีนะครับ เนื้อมันก็จะเป็นปลาธรรมชาติด้วย มันก็จะแน่นหน่อยนะครับมันคล้ายๆปลาธรรมชาติ เอา ให้มันปลาขี่ขอนให้ดู โอ้กระเด็นกระดอนขึ้นมาบนดินนะ อ่า น้ำสาดขึ้นมา เดี๋ยวมันก็ตามขึ้นมากินครับ อ่ะมาตรงใกล้ๆหน่อย ดูครับ อ้าปากรอเลย ใครเร็วใครได้ อยู่ใต้แผ่นโฟมตรงนั้นก็เยอะนะฮะ เดี๋ยวผมจะหว่านไปให้ตัวไกลๆก่อน มันกินไม่ทันเพื่อน เอาให้ไกลๆ หว่านไปตรงไหนมันก็ตามไปจนหมด อืม สุดยอดครับ ตรงไหนที่ไม่ทันเพื่อนเอาทางนี้ ทางนู้น ดูครับ ดูครับ ไปแล้วครับ ไปอีกแล้ว งานไปตรงไหนมันก็ตามไปครับ ดูครับ ดูสภาพ ของเรือน นะครับ เรือนเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่ โอ้โห ดูครับ อื้อหือ ชนกันยังกระเด็นเลยครับเพื่อนๆ ชนกันยังกระเด็นเลยครับผม ดูครับ แทบจะขี่หลังกันกินเลยเนี่ย ดูครับ ดูครับ อืม ถ้ามันตัวเท่าฝ่ามือจะขนาดไหนครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับปลาในบ่อของผมครับ ในบ่อของเรียนของผมสุดยอดครับ เยอะมากๆครับ ก็คงจะช่วยในเรื่องอาหารกลางวันนะครับ เสริมเข้าไปอีกได้ ได้พอสมควรนะครับ เป็นปลาทอดให้เด็กทานกับส้มตำนะครับ ปลานึ่งอย่างเงี้ยนะครับอร่อยอร่อยได้โปรตีน ประหยัดลงได้เยอะนะครับ ช่วยช่วยช่วยอาหารกลางวันเพิ่มไปอีกนะครับยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ปลาครับปลาตะเพียนครับเยอะมากครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม